คลิปนี้มาดูเต่าแช่น้ำมนต์หลวงปู่หลิวนะครับ วัดไร่แตงทอง <coughs> ซึ่งผมจะเทียบให้ดู4ตัวนะครับ เต่า4ตัวนี้นะครับ อันนี้คือ เป็น เดิมๆนะครับ เดิมๆ เขียวๆนี่เป็นคราบสนิมนะครับ คราบสนิมซึ่งเกิดจากการแช่น้ำมนต์นะครับ เป็นเต่าแช่น้ำมนต์นะครับ แบบนี้ คือสภาพผิวเดิมๆ จะเป็นแบบนี้นะครับ โดยส่วนมาก จะสวยกว่านี้บ้างนิดหน่อยก็มี หรือว่าจะเละกว่านี้ก็มีนะครับ ผมจะเทียบให้ดูนะ ส่วนอันนี้นะครับ เต่า2ตัวนี้ก็เป็นรุ่นแช่น้ำมนต์เหมือนกันนะครับ ซึ่ง มีสนิม ผมล้างเองนะครับ เต่า2ตัวนี้ เนื่องจากว่า คราบสนิมนั้นหนาเกินไปนะครับ หนามากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปที่ผมถ่ายไว้นะ ว่าหนาขนาดไหนนะครับ คือผมพิจารณาดูว่า ถ้าเก็บไว้มันก็อาจจะได้ความเก่านะครับ แต่ว่ามันก็จะทำให้เสีย เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ คือสนิมเยอะเกินไปครับ เนี่ยเต็มหมดเลยนะครับ เต็มหมดเลย นะครับ คราบสนิมเต็มหมดนะครับ เต็มหมด <coughs> คืออันนี้ผมก็เลยล้างนะครับ ผมก็เลยล้างสองตัวนี้ผมล้างนะฮะ เนี่ยครับ เพื่อเอาคราบสนิมเนื้อออกนะครับ แต่ว่าคราบน้ำมนต์ ที่เป็นคราบเดิม ยังอยู่นะครับ ไม่ได้ออก จะออกเฉพาะคราบสนิมนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ คราบขาวๆนี่เป็นคราบน้ำมนต์เดิมนะครับ ซึ่งยังไม่ได้เป็นสนิมนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ แต่ผมดูแล้วถ้าหากว่าไม่ล้าง สนิมก็จะกินไปเรื่อยนะครับ กินเจาะลึกเข้าไปเรื่อย ก็จะเสียหายนะครับ ส่วน2องค์ที่ผมเลี่ยมนี้นะครับ ผมเลี่ยมนี้เพื่อไม่ให้มีออกซิเจนเข้านะครับ คือไม่ให้สนิมมันก่อตัวเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เป็นการเลี่ยมเก็บไว้เพื่อบังคับ ไม่ให้มีอากาศนะครับ ไม่ให้สนิมลุกลาม ผมก็เลยเลี่ยมแบบนี้ไว้นะครับ เลี่ยมแบบนี้ไว้ เพราะว่าก็ยังถือว่านะครับ ก็ยังถือว่า มีสนิมนะครับ มีสนิมโดยทั่วไป แต่ว่าก็ไม่ได้ ลงลึกมากนะครับ อยู่แค่ในระดับพื้นผิวนะ ก็ เก็บไว้แบบนี้นะครับ อันนี้อยู่ที่ความชอบนะ บางคนอาจจะชอบแบบนี้นะครับ บางคนอาจจะชอบที่ สะอาดแล้วแบบนี้นะครับ อันนี้เทียบให้ดูชัดๆนะครับ ผมเทียบให้ดูกันชัดๆว่า มีความแตกต่างกันนะครับ โดยสิ้นเชิงนะครับ โดยสิ้นเชิงนะครับ แบบนี้นะ ทีนี้ ผมมีแนวคิดอันหนึ่งนะครับ อยากจะ นำเสนอนะครับ ไม่ใช่เป็นการชี้นำนะ แต่ว่าเป็นประสบการณ์นะครับ คือการเลี่ยมนะครับคือการเลี่ยมพระเนี่ย นะครับการเลี่ยมเนี่ย ตรงหูมันเนี่ยนะฮะตรงหูเนี่ยนะครับตรงหูห่วงเนี่ยครับ ถ้าผมเลี่ยมเก็บส่วนตัว อันนี้คือเลี่ยมเก็บส่วนตัวนะครับผมจะไม่มีการแทงหูนะครับ ผมจะไม่แทงหูนะฮะไม่แทงหู นะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าไม่แทงหูนะครับไม่แทงแล้วผมจะบอกว่าแทงทำยังไงนะครับ อันนี้ก็ไม่แทงหูนะฮะ ไม่แทงหูนะครับ ถามว่าแทงหูทำยังไงยกตัวอย่างเหรียญนี้นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าแทงหูนะครับคือเปิดเนื้อ แทงร่องอย่างนี้นะฮะ นี่ครับ หัวนี่ครับ แทงนะครับเพื่อทำให้มันสวยงามนะครับ ข้อเสียมันมีอยู่นะครับถ้าเวลานานๆไป คราบต่างๆมันชอบเกาะนะครับชอบเกาะ แล้วเผลอๆนะครับบางที บางคนก็คือมันหักนะครับมันหักเพราะว่ามันมีความผอมลงนะครับ มันมีความผอมลงจากการแทงตะไบครับ จากการแทงตะไบนะครับ แต่ถ้าเราทำอย่างนี้เลยนะครับเราไม่ได้แทงอะไรมันก็มีความหนาใช่ไหมมีความหนานะครับทนทานแข็งแรงนะฮะ ส่วนตัวผมนะครับสมมติว่าผมจะต้องห้อยพระนะครับหรือว่าจะต้องเลี่ยมไว้ใช้ส่วนตัวผมจะเลี่ยมแบบนี้นะครับ ผมจะทำแบบนี้ ผมจะไม่ทำแบบนี้นะครับผมจะไม่ทำแบบนี้แต่แบบนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับแล้วแต่คนชอบ เขาชอบเราก็แทงให้นะครับไม่ได้มีปัญหานะครับในการเลี่ยมนะครับ เพียงแต่ว่า บอกให้ฟังเฉยๆครับว่าข้อดีข้อเสียเป็นยังไงทีนี้ ในการทำลายเห็นไหมครับในการทำหยักนะครับองค์นี้ผมจะทำหยักโค้งโค้งหมดเลยนะครับโค้งหมด โค้งทุกจุดนะครับโค้งหมดนะครับ เพื่อว่าบางคนนะครับ มันไปเกาะเสื้อนะฮะเนี่ยตัวนี้ผมทำแหลมนะครับตัวนี้ทำแหลม มันจะไปเกาะเสื้อบางทีนะครับมีความคมนะครับเนี่ยมีความแหลมความคมนะครับ คือแบบนี้อาจจะดูสวยนะครับอาจจะดูสวยนะฮะดู คือดูมีเสน่ห์นะครับแบบนี้แต่ว่าเวลาเราไปห้อยไปอะไรมันจะรู้สึกระคายนะครับ มันจะไปโดนเสื้อโดนอะไรเกาะนะครับเกะกะก็ว่าได้นะฮะแต่ถ้าแบบนี้นะฮะมันก็จะ ดูเรียบๆนะครับมันไม่เกะกะไม่เกาะนะครับไม่ใช่ไม่เกะกะไม่เกาะนะฮะ ทีนี้ เวลาเราห้อยพระพวกนี้นะฮะถ้าเป็นไปได้ เวลาอาบน้ำเราล้างด้วยก็ได้นะครับเรา เอาฟองสบู่ฟองแชมพูนะครับใช้แชมพูนะ ล้างนะครับล้างนะครับใช้แปรงอ่อนๆขัดได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวขัดได้เลย กรอบเราก็จะดูใหม่ตลอดนะครับจะดูใหม่ก็คือไม่มีเหงื่อติดนะครับแต่ถ้าวันใดที่มีเหงื่อติดแล้วเราไม่ล้างนะครับ มันก็จะเป็นคราบดำๆนะครับคราบสกปรกติดไปเรื่อยๆนะครับทำให้กรอบเราไม่สะอาดไม่สวยนะฮะ อันนี้ก็แนะนำนะแนะนำวิธีการ รักษาสภาพกรอบนะครับอันนี้เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับรุ่นแช่น้ำมนต์ปี36นะฮะน่าจะเป็นปี36นะ ผมก็มีอยู่4ตัวนะครับ4ตัว ก็คือทำให้ดูทั้งสองแบบนะครับ ก็คืออันนี้แบบ original ดั้งเดิมแบบนี้นะครับ ก็ดูสวยงามอีกแบบหนึ่งนะ แต่ เขียวๆนี่คือคราบสนิมนะฮะ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ แนะนำไว้